สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับสิไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งเขียดเบิ่งกบนะครับ ว่ามันออกบ่นะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับผม ตั้งแต่ 4-5 โมงแลงแล้วนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศในทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ พี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ จักสิมีบ่มีแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มีก็มาเอาบรรยากาศมันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเก่าๆ นะครับ สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับผม นี่ครับ นี่คือบริเวณหนองสระผมนะพี่น้องครับ บัวหลายโพดครับพี่น้อง จั่งค่อยมาเบิ่งครับ คนอีสานบ้านเฮาพี่น้องก็ฝนตกนะครับ ยามคืนก็ไปหาไต่กบไต่เขียดนะครับ พี่น้องครับ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ยินเสียงเขียดอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมว่าเขียดบ่ออกดอกครับ พี่น้องครับ พ้อหยังครับพี่น้อง อุทีเทไว พระนางอุทัยเทวีครับ พี่น้องครับ บ่แม่นกบเด้ครับพี่น้องครับ ลาวมานั่งโคโมะอยู่นี่พี่น้อง ลาวบ่แม่นกบเด้พี่น้องครับ เพิ่นก็คือพญาคันคากนั่นเองพี่น้องครับผม อันนี้เข้ากับ ได้ยินเขียดจะนาฮ้องนะครับ คือสิบ่เห็นดอกพี่น้อง เพราะว่า ฝนตกบ่ค่อยแฮงนะครับพี่น้อง แต่เขียดนี่ฮ้องหลายอยู่ แต่ในงานเข้านะพี่น้องครับ ก็คือสิบ่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเหยียบเข้านะครับพี่น้อง พ้ออยู่พี่น้องตัวหนึ่งนี่ครับ นี่ นี่ครับ แต่คือสิบ่เอาเพิ่นดอกครับพี่น้อง เขียดน้อยนะครับ เขียด นี่ครับ คันออกหลายพอเอาอยู่ครับพี่น้อง พุ้นครับ เรื่อยๆ ครับ หน้าพุ้นแล้วครับพี่น้องครับ ออกบ่ค่อยหลายปานใดครับผม มื้ออื่นเช้าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเข้านะครับผม ก็เพิ่งได้น้ำฝนมื้อนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็คงจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหม่องสระดีกว่าครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางฝั่งสานะครับ พี่น้องครับ หาปลาขึ้นนะครับผม สาบัวแดงนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็น ยังเห็นดอกบัวสีชมพูนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับผม นี่ครับ ผมก็บ่ได้มาเสียบเบ็ดไว้นะพี่น้องครับ โอ้ บักสีดาพี่น้อง บักสีดาน้อยนะครับ สีดาสมัยก่อนเป็นเด็กน้อยก็หน่วยจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ ไปต่อครับ เขาให้มาหาส่องเขียดนะ บ่แม่นมาส่องบักสีดานะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งต่อกันครับผม บ่ได้ก็มาเอาบรรยากาศเก่าๆ นี่แหละครับ พี่น้องครับ มีแต่ปลาซิวแล้วพี่น้องผมว่า แต่มื้อเช้านี้ เอ้ย หว่างค่ำนี่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลาลูกคอกนะครับ ปลาลูกปลาค่อนะครับ หลายแฮงครับ อยู่หนองสาผมนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็หนองสาผมคือกันนะครับ เห็นแต่บัวแล้วพี่น้อง แบบงามพี่น้อง โอ้ บัวถืกไฟนี่คืองามแท้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าโถ คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องครับผม เห็นแต่บรรยากาศในหนองสาเนี่ยครับ ปลาบ่ขึ้นนะครับ ฝนตกบ่แฮงพี่น้อง มันตกรินๆ นะครับผม ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ก็สิขึ้นเมือนอนแล้วพี่น้อง ล้างแข้งล้างขานะครับผม แล้วก็สิขึ้นเมือนอนนะครับ คือสิบ่ได้เห็นกบเห็นเขียดดอกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ teeraพลคนบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับ